ทุกคนคุ้นไหม
ลัมโบกินี่
คุ้นไหมไปดูในช่องยิ้มน้อยรถคันนี้ว่าเป็นรถของใครเป็นรถของใครวะ
มเหสี
ไม่สิเป็นรถของแม่ยาย
แม่เวง
การบอกถ้าไม่
ไหนตอนนี้คืออะไรมันพังบ้าง
ตอนนี้เหรอไฟไม่จ่ายถอดระบบแก๊สหม้อน้ำรั่วท่อยางระบบท่อยางทั้งหมดทะเบียนขาดน้ำมันเครื่องแห้งครบแล้ว
ให้ตายเถอะเพื่อน มึงนี่มันชั้นเทพจริงๆ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car ครับผมกลับมาเจอกันแล้วกับ อี พี ซ่อมรถ
เชิญเอามาที่เราหนักเบาเราซ่อมได้
โอ้โหห่างหายกันไปนานมากแล้ววันนี้รถที่เราได้ซ่อมนะคือนี่เลยทุกคนคุ้นไหม
ลัมโบกินี่
คุ้นไหมไปดูในช่องยิ้มน้อยรถคันนี้ว่าเป็นรถของใครเป็นรถของใครวะ
มเหสี
ไม่สิเป็นรถของแม่ยาย
แม่เวงแม่ยาย
แม่ยายของพี่ยิ้มนั่นเองทุกคนคันที่ซื้อไปให้ตอนนั้นน่ะแต่ตอนนี้มันถึงเวลาที่ต้อง service แล้วไปดูที่ว่ารถที่มันอยู่ต่างจังหวัดมานานๆเนี่ยมันมีอะไรพังบ้างมันต้อง service อะไรบ้างมาทีไรมีแต่งานเหนื่อยทั้งทีนี่ตุ๊กๆรอซ่อมอยู่คันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวซ่อมคันนี้ก่อนนะเดี๋ยวรอเดี๋ยวค่อยไปซ่อมตุ๊กๆเพิ่มหม้อน้ำเนี่ยเปิดมานี่เลยก่อนอื่นเลยน้ำหม้อน้ำหาย
รถคันนี้ไม่ได้ใช้น้ำ
ใช้อะไร
ระบายอากาศด้วยอากาศคันนี้
อะไรวะที่มันไม่มีหม้อน้ำโนวาเทน่า
เวฟไง
อ๋อเออ ท่อยางแตกนะระบบท่อยางทั้งหมดเลยดูนี่ปัดน้ำฝนนี่อุ้ยอุ้ย
ชิบหายหมดแล้ว
ท่อปัดน้ำฝน ถอดระบบแก๊สด้วย
เครื่องไม่ติดตอนเนี้ย
เออตอนนี้เครื่องไม่ติดอีกไม่รู้เป็นไร
ทำไมไม่ใช้น้ำมันทูทีดีดีล่ะ
ไฟกันน้ำมันช็อตเปล่าไม่รู้
ไฟสตาร์ทพัง
อืม
แต่แอร์เปิดแค่เบอร์เดียว
แอร์เป็นที่กล่องล่างเอาส้นตีนเตะก็ก็แรง
เหรอ
อืม
ไอ้สัตว์ ไม่ต้องเล่าก็ได้
ระบบสัมผัส
อืมทัชสกรีน
ไป เดี๋ยวเริ่มรื้อกันเลยดีกว่าเพราะว่าไม่รู้ว่ามีอาการอะไรอีกเดี๋ยวต้องยกถังแก๊สลงด้วย
เลยเลย อ่า
วันนี้สองคนกับอากู
รู้
ช่วยกัน
ชั่งกิโล
ฝากด้วย
ฝากด้วยแหม
ฝากด้วย
ฝากด้วยยิ้ม
ไอสัตว์ทีนี้ฝากด้วยถ่ายมันเครื่องมาเลยเปล่า
ไป
อืม เริ่มเดี๋ยวไปเอาเครื่องมือก่อนนะทุกคนแล้วเดี๋ยวตั้งกล้องให้ดูว่ามันต้องรื้ออะไรออกมาบ้างแต่ดูแล้วอาการหนักอยู่ต้องยกหม้อน้ำออกมาต้อง
Okay.
หมดเลยอะระบบต้องไล่ใหม่ทั้งหมดท่อยางมาเผื่อต้องไล่ใหม่หมดด้วยเพราะรถมันอยู่ต่างจังหวัดช่างต่างจังหวัดก็ ทำยากบางทีก็แพง
ใช่เขาหาดูยาก
อ่าแต่ถ้าอยู่กับเราแล้วเงี้ยเราก็ทำให้มันครบไปเลยมันจะได้จบในที่เดียวนะไปเดี๋ยวลองไปไล่ดูก่อน อ่ะ วิธีถอดแก๊สหัวฉีดหรือยังไงนะพี่ ถอดปลั๊กเลย
เอาเลย
ไล่ระบบมันระบบไฟมันต่อไงวะมันก็แค่ถอดมันมีกล่องหัวฉีดใช่ไหม
มันมีกล่องคุมแต่ว่าเราต้องรื้อมาเพื่อจะถัดเข้าระบบเดิม
แถบเข้าหัวฉีดเดิม
อืม
อ่าเพื่อที่ใช้ไฟฟ้าเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้ก็
คือให้แก๊สมันเราไม่เอาแล้ว
นี่เห็นไหมหม้อต้มเดี๋ยวเราก็แกะออกเลยแล้วก็
หรือหมด
น้ำที่มันมาเลี้ยงมันมาจากไหนเราก็อุดเลยใช่ไหมแล้วก็อันนั้นเป็นหัวฉีด
ใช่ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ ไม่งั้นเดี๋ยวถ้านั่นเราก็ดูถ้าสายดีแล้วก็เวียนหากันเลย
อ่าถ้าสายมันเข้ากันได้คนที่อยากจะถอดแก๊สเองบางคนใช้รถเก๋ง
เดี๋ยวเรา
เบื่อแล้วไม่อยากใช้แก๊สแล้ว
ยิ้ม
ไปเดี๋ยวไปดูว่าถอดระบบอะไรอีกนะ
พวกนี้ขันขันอะไรได้ขันเลย
ได้มาหนึ่งพวงแล้วครับท่านผู้ชมเป็นไงอันนี้คือกล่อง ชุดกล่องหัวฉีดของแก๊ส เอ็น จี วี เป็นไงตัดระบบออกมาแล้วหนึ่งพวง ทิ้งไปก่อน ไม่ได้ใช้ตอนนี้ ยังเหลืออีกเยอะครับเดี๋ยวเริ่มรื้อต่อ
Three thousand years later.
เป็นยังไงคะ
นี่ตั้งแต่ที่เราซื้อ
รื้อกล่องออกมาแล้ว
คืออะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่ากล่องมันไหม้เปล่าเพราะไฟไม่ยอมจ่าย
เดี๋ยวถามช่างโยก่อน
หรือเละเทะหมดแล้วเอ้ยโทรถามโยนี่ว่ามีการบอกถ้าไม่
ไหนตอนนี้คืออะไรมันพังบ้าง
ตอนนี้เหรอไฟไม่จ่ายถอดระบบแก๊สหม้อน้ำรั่วท่อยางระบบท่อยางทั้งหมดทะเบียนขาดน้ำมันเครื่องแห้งครบแล้ว
ให้ตายเถอะเพื่อน มึงนี่มันชั้นเทพจริงๆ
เยอะ
ขายเลย
เยอะเยอะ
ล่างช่วงล่างก็ไม่รู้อะไรดังไม่รู้
ขายได้พอหมื่นป่ะ ไม่เป็นไรแต่กลับไปรอบนี้รับประกันได้เหมือนรถใหม่ เดี๋ยวทำให้เราแป๊บอ๋อนี่กูปิดกล่องเรียบร้อยไปแล้วเมื่อกี้เราเปิดกล่องมาดูนะครับแล้วก็เอาน้ำยา Cleaning Contact ของไฮโดรซินกระป๋องสีฟ้า ฉีดล้างเรียบร้อยแล้วสภาพกล่องมันสวยอ่ะมันไม่มีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวลองใส่ทีปัญหาคือไฟมันไม่มาครับไม่รู้มันเป็นที่อะไรนะไฟไม่ออกมาหัวเทียนกล่องดูแล้วไม่ไหม้ทีนี้ก็ต้องไปดูที่จานจ่ายมันจะมีกะลาจานจ่ายอยู่ไม่รู้ว่าจานจ่ายเสียหรือเปล่านะไฟมันถึงไม่มาเพราะตัวอื่นไม่มีอะไรนะอาการเนี้ยมันมีมาตั้งแต่รถมาแล้วที่เอามาทำเนี่ยมันเป็นเพราะอาการนี้แหละมันไม่มีไฟออกมาเราก็ตอนแรกเรานึกว่าน่าจะเป็นที่ระบบแก๊สมันช็อตกันใช่ป่ะพอเรารื้อระบบแก๊สออกแล้วจ้ำสายกลับเข้าไปแล้วมันก็ไม่มาเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมาไล่ดูอีกครับเดี๋ยวถ้าเป็นที่อะไรเดี๋ยวจะมาบอกที่หลังว่าเดี๋ยวจะยกยกถังแก๊สออกด้วยโอ้โหอีกหลายงานมันหนงมันน้ำยังไม่ได้รื้อเลยสองวันเสร็จป่ะไม่รู้เนี่ย ไปทำต่อ
โยเหมือนคนบ้าชอบถือกีตาร์ใส่หัวร้องเพลง ชอบ
อ้าวเป็นไง
ฮะ พร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เราได้ไปซื้อของมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วมึงไปเปลี่ยนชุดก่อนได้ไหมไป
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
คนละช่องกัน
ก็ต้องขอสายช่องกันกันวะ
นี่เราได้ไปซ่อมหม้อน้ำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วดูนี่แผลที่ซ่อม
โห ยาวมากเลยอ่ะ
ยาวแล้วก็นี่หมดเลยนี่ซ่อมมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วร้านตรงแยกสัมพันธ์ที่รับประกันเรื่องฝีมือเพราะว่าที่บ้านเราทำที่นี่ทุกคัน
อื
นี่เอาไปซ่อมมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็อะไหล่ที่ซื้อมาหมดแล้วเนี่ย
ม
ไอ้ที่รื้อออกมาก็อีกรื้ออีกเรื่องนึงไอ้ที่ซื้อมาก็ซื้อมาอีกเรื่องเดี๋ยวพี่ได้ประกอบชุดนี้เข้าไปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ไอ้เรื่องระบบไฟที่มันไม่ติดอ่ะยังไม่ได้เช็คแล้วเดี๋ยวไปไล่ไฟกันดูอีกทีว่าทำไมไฟมันถึงไม่ออกเป็นที่จานจ่ายหรือเป็นที่กล่องหรือเป็นที่อะไรเดี๋ยวมาบอกกันอีกทีแต่ตอนนี้ประกอบรถก่อนเลยจ้ะ
โหเยอะ ประกอบก่อน
โอเคครับทุกคนกลับมาเจอกันวันที่สองอีกแล้วมาพอดีเลย ไอ้น้องมึงมาช่วยกูยกถังลงอันนี้ เฮ้ยไอ้สัตว์เดินผ่านมองไม่เห็นรถแม่ยายมึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงดับเครื่องก่อนดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมึงคนอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เรื่องว่าแม่โคมาทำไมเนี่ย
ไอ้เหี้ยถังเอ็นจี
ไอ้เหี้ยไม่ดองมันแบกคนเดียว
วี ไอ้เหี้ยนี่มันถัง เอ็น จี วี นะมึงจะยกคนเดียวเลยเหรอ
มันยกขึ้นได้เนี่ย
เฮ้ย
เบาจังวะ
มันยกขึ้นได้เลยมันหนักตรงไหนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เป็นคนหรืออะไรวะเนี่ย
บ้าปะเนี่ย
โอ้บอลตาย
ไอ้พวกโง่มาใหม่วะเนี่ย
มึงอุ้มนี้อุ้มนี้เอาเอาเอา
เอ๊ะ
เดี๋ยวระวังเฮ้ย
อุ้มหน่อยก็ได้อุ้มหน่อยก็ได้ประคองหน่อยก็ได้ให้มันดูให้มันดูมีอะไรหน่อยให้มันดูมีอะไรหน่อย
โอ้ยเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
เย้ จะทำให้มันดูง่ายดิพี่หน่อง ไอ้เหี้ยไอ้ชาติไอ้
เฮ้ยอย่า
เอา
ไอ้เหี้ย
ไอ้ยี่ก็ยกออกเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวฮักดีกว่า
ไอ้เหี้ยไม่ควรจะลง วาง อ่าโอเค อันดับเครื่อง
ไอ้เหี้ย บ้าที่ผาย
เฮ้ย
หนักตรงไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยเขาไม่โคยกมาขนาดนี้
อ่าแค่นี้มันก็กิ้งไปเนี่ยไม่เคยเหรอ
โอ้โห ไอ้เหี้ย
มันก็กิ้งไปกิ้งไปกิ้งไปเนี่ย
แม่งยอมใจ เจอปัญหาแล้วการขโมยการขโมยรุ่นนี้ไอ้เหี้ยสวิตช์เดี๋ยว
การขโมยในการขโมย
การขโมยขั้นเทพ
อยู่ไหน อยู่ไหน
อยู่ใต้ถังแก๊ส
มันคือการขโมยในการขโมยอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหัวเทียนลองใส่ดูถ้าไฟไม่จ่ายก็ใช่
กัน กันซ้อนกัน
เอายัง
อ่ะอ่ะ
กดเข้ายัง
อ่ะอ่ะจัดใหม่ดิ ไฟมาไฟมาไฟมาตัดน้ำมันมั้งอันนั้นอ่ะ
อ่ะ ลองเปิดสวิตช์เปิดเปิดดึงออก
อ่าเปิดแล้ว
โอเคใส่หัวเทียนเข้าไป
อย่าพึ่งนะ
เอานะ
อืม
โอ้โหไอ้เหี้ย รถอะไรครับเนี่ย
มันเริ่มจะงงพูดตรงๆเธอยิ่งกว่าไก่ชนเชิงเธอดี
What the fuck ยิ่งคนยิ่งเจอครับทุกคนเดี๋ยวไล่เก็บรายละเอียดให้หมดก่อนยังไม่เสร็จทียังอีกเยอะปิดแล้วน้ำมันไม่ขึ้น
ใช่
อืม
สุดยอดเลยคันนี้กันขโมยไม่ต้องมาขโมยรถแม่กูนะพวกมึงขโมยไม่ได้หรอก
มึงหาไม่เจอหรอกเดี๋ยว
ขนาดเจ้าของยังสตาร์ทไม่ติดเลย
<laughs> เดี๋ยวกูย้ายสวิตช์ต่อ ไปรถเสร็จแล้ว น้อง เอารถลูกค้าไปลองกันดีกว่า
ได้ครับ
ไปเดี๋ยวให้มือหนึ่งมันขับเดี๋ยวเรานั่ง เดี๋ยวดูเลย รถไปลองไงครับอันนี้เราได้นักขับมาแล้ว เบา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  เฮ้ยคนแก่เว้ยคนแก่เว้ย ไปทุกคน ดูว่าจะส่งรถได้ยังแต่ระบบแอร์อะไรเข้าที่หมดแล้ว ไปไปรถเลี้ยวรถเลี้ยว โอเค โอ้โหรถเต็มเลยรถพยาบาล โอ้ โอ้ยวิ่งดี
มาดีอยู่
แต่ช่วงล่างสั่นหน่อยว่ะ เดี๋ยวเอารถไปส่งกัน ไปรถส่งยิ้มมันเลยครับ อ่าเปิดมา เรียบร้อยมา
เฮ้ย
มาดูสิ่งที่ทำกันไปมั่ง
เฮ้ยทำไมเครื่องผมเอียงอย่างเงี้ย
ก็มันเป็น สาม เอส ไงตรงนี้เราถอดตรงนี้เมื่อก่อนมันเป็นหม้อต้มเราถอดทิ้งไปแล้วเหลือหัวเติมเนี่ยพี่ยังไม่ได้ตัดเดี๋ยวพี่จะก้มเข้าไปตัดแล้วก็
เฮ้ย ไหนไหนไหนหม้อต้ม
หม้อต้มถอดทิ้งไปแล้ว
อันนี้ทำทำชาบูได้
ตรงเนี้ย ได้ได้ได้
ถูก ห้าบาทสิบบาทเอาหมดเลย
กระทืบให้แล้วก็หัวฉีดตรงนี้ เราไม่ได้ถอดคอยดีออกมาสายเดิมก็ยังอยู่เราก็เลยเอาน็อตอุดไว้ได้
มันคือหัวฉีดอะไรอะครับ
น็อตแก๊สไงเหลือจานจ่ายเราได้มาแล้วลูกพี่ไอที่ลูกพี่ไอเอสทีอะไหล่ยนต์นะครับยังไม่ได้เปลี่ยนแต่ลองใช้ดูก่อนถ้ามันใช้ได้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนเดี๋ยวไม่เรียกเจ้าของรถมาหน่อยเอาไปลองดูสตาร์ททีเดียวเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณลูกค้าจะฆ่ากูแล้ว
ไอ้นี่ขับรถเป็นไม่ได้อะไร
รถเป็นไรครับเนี่ย
มึงกดเกียร์ว่างก่อนดิ
ว่าเดี๋ยวพัง
เดี๋ยว เดี๋ยวก็แบตหมดไอสัตว์ มึงนี่ไปลองจะได้ไปคืนเขา ถนนโล่งครับลองรถได้เลยครับ เชิญลองรถได้เต็มที่ครับ โอ้โหเป็นไง เฮ้ยขับนิ่มเลยอ่ะ โอ้โหไม่ขับนิ่มขับนิ่ม
ผมว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราได้ได้ซ่อมอีกรอบ
ทำไมอ่ะ
ดูลูกค้าขับต้นตีนขนาดนี้แล้วก็ไม่ยงไม่หยอดไม่สงสารรถเลย
เฮ้ยแต่รถมันสวยนะอยู่ในกล้องรถสวยนะ
ใช่ฟิตเมนต์ดีอยู่นะนี่นี่ดูดูดู
อืม กล้องรถสวย
คุณลูกค้าลองเบรกมือไหมครับ เห็นไหมเบรกมือจับโคตรดีเลย
โอ้มึง มึงขับรถอย่างนี้กูว่าถึงได้พัง
ตาม อี พี ต่อไป
ไปเอาไปใช้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูเพราะว่ามันซ่อมเยอะเลยเกินคันนี้ถ้ารอซ่อมให้จบนะอีกแปดชั่วโมงก็ไม่จบหรอก ไอสัตว์ไม่
ขับขับขี่ควายควายก็ตายอะมึงเนี่ย
ผมบอกเลย ว่ารถเหี้ยอะไรทนผมได้อ่ะ
เออขี่ควายควายก็ตายอะ
ดีแม็กเคยมีแม่ธรรมดาเกียร์ห้าขาด
โอ้
จบ
เดี๋ยวไปดูว่ารถคันนี้จะยังไงก็เดี๋ยวไปดูในช่องยิ้มน้อยต่อเลยครับของพี่จบภารกิจของพี่เรียบร้อยแล้วไปครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Chuchat Crazy Car ครับแล้วมาดูกันว่าต่อไปจะไปซ่อมรถใครต่อ อี พี นี้ไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับอย่าลืมครับน้ำยา Crazy Car ไปสั่งซื้อได้ในเพจ Crazy Car ครับผมไปกันครับ